ประชารัฐพัฒนาชาติวันนี้พาคุณผู้ฟังไปติดตามเรื่องราวของขนมหวานครับคุณผู้ฟังครับเป็นขนมหวานที่เป็นสินค้าชุมชนทำเพื่อชุมชนและที่สำคัญคือมันต่อยอดมาจากเรื่องของการแก้ไขปัญหาผลไม้ล้นตลาดเนี่ยแหละครับเขาก็เลยเอาผลไม้เนี่ยนะครับมาแปรรูปครับแล้วก็ต่อเนื่องรวมกลุ่มกันในส่วนของชุมชนนะครับสร้างอาชีพนอกจากแก้ปัญหาเรื่องของผลไม้ล้นตลาดแล้วเขายังสร้างอาชีพให้กับชุมชนชาวบ้านในชุมชนที่เขารวมตัวกันเนี่ยนะครับต่อเนื่องกันมีรายได้ร่วมร่วมหมื่นต่อเดือนกันเลยทีเดียวเหมือนกันครับคุณผู้ฟังครับแล้วที่สำคัญครับขนมที่เขาเอามาทำเป็นขนมหวานจากผลไม้ที่แปรรูปเนี่ยนะครับเป็นผลไม้ที่ต้องบอกว่ารู้จักกันเป็นสินค้า OTOP ขึ้นชื่อเลยนะครับวันนี้เราจะสนทนากับประธานกลุ่ม OTOP เจ้าปลุกขนมหวานครับเจ้าปลุกนี่เป็นชุมชนนะอยู่ที่อำเภอมหาราชจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับเป็นสินค้า OTOP ที่ขึ้นชื่อเลยนะครับวันนี้สนทนากับประธานประธานกลุ่ม OTOP ครับคุณอัมพรสินสิริอยู่ในสายกับเราครับสวัสดีครับคุณอัมพรครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
คุณอัมพรครับผมดูข้อมูลแล้วก็ทึ่งคือทึ่งในแง่ของการรวมตัวกันเพื่อแก้ปัญหาอย่างหนึ่งปรากฏว่าการรวมตัวกันมันเป็นพลังที่สำคัญแล้วไม่ใช่แค่แก้ปัญหาอย่างหนึ่งจบยังสามารถต่อยอดสร้างอาชีพแล้วจนกลายเป็นที่รู้จักกลายเป็นสินค้า OTOP ชื่อดังไปด้วยเหมือนกันนะคุณอัมพรถามก่อนอย่างนี้ที่มาที่ไปของการมารวมกลุ่มกันมาแก้ปัญหากันเนี่ยมันเริ่มต้นกันยังไงครับคุณอัมพรครับ
ค่ะ ก็อำเภอของเราเป็นอำเภอที่อุดมสมบูรณ์ด้วยสินค้าทางการเกษตรอะเนาะ
ครับ
อ่าเสร็จเสร็จแล้วเมื่อก่อนนี้ก็ปู่ย่าตายายเขาก็ทำไปกินกันเวลาออกนาไปทำเกษตรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อ่า แล้วก็ทำแจกกัน แต่ทีนี้พอ อ่า ตรงตรงที่เราอยู่เนี่ย
ครับ
มันเป็นใกล้กับร้านอาหารอะไรแบบเนี้ยค่ะ
อ่า
อ่าพอคนทานอาหารเห็นเราออกมาทำก็ขอซื้ออะไรเงี้ย
<laughs> จากผลไม้ที่เราทำเนี่ยนะ
เราก็ ใช่ค่ะ
ครับแต่แต่ว่าเราเอามาแปรรูปใช่ไหมคือเริ่มต้นคือผมดูจากข้อมูลคือเหมือนกับผลไม้พวกนี้ก็เป็นผลไม้ในท้องถิ่นแหละพอมีโดยปกติตามชุมชนต่างๆพอมีผลไม้แล้วก็ขายกันไปแบ่งกันไปแต่ว่าพอมันมีมากมันล้นตลาดขึ้นมาถ้าทิ้งไว้ก็เสียหายมันก็เลยเกิดแนวความคิดเรื่องของการแปรรูปด้วยใช่ไหมคุณอัมพร
ใช่ค่ะ
ทีนี้พอแปรรูปมันต้องมีสูตรสิคุณอัมพรเราเอาสูตรเอาอะไรที่ไหนมาแล้วไปรวมกลุ่มกันยังไงชาวบ้านถึงมารวมกันร่วมกันทำเนี่ยครับ
ค่ะก็เริ่มเริ่มต้นก็เป็นอ่าสูตรของแม่ที่บ้านก่อนนะคะ
อืม
อ่าแต่ทำเราก็เน้นเป็นสูตรโบราณเสร็จแล้วก็คัดคัดเลือกวัตถุดิบที่สดใหม่ค่ะ
ครับ อ่าอ่าอ่า
ค่ะ
ครับคือในแต่ละชุมชนแต่ละบ้านเนี่ยนะคือเขาก็จะมีสูตรคือรู้จักแล้ววิธีถนอมอาหารก็คือถ้ากินไม่หมดก็เอามาเชื่อมเอามาทำนู่นทำนี่ทำนั่นเนาะแต่ว่าสูตรมันก็จะไม่เหมือนกันแต่พอรวมตัวกันปุ๊บมันจะกลายเป็นสูตรที่เป็นสูตรมาตรฐานของเรา
ใช่ ใช่ค่ะ
อ่า ผลไม้ที่เอามาทำมาแปรรูปกันมีอะไรบ้างครับที่เราใช้วัตถุดิบในท้องถิ่นผลไม้ในท้องถิ่นเนี่ยแหละครับ
หลักๆเลยก็จะเป็นพุทราเชื่อม
อืม
มะตูมเชื่อม
ครับ
ขนุนเชื่อม
โอ้ <chuckles>
ดาวตาล
ครับ
สาสาเก
สาเกด้วย
ค่ะค่ะมีมีหลายตัวค่ะ
ครับโอ้นี่ผมดูไม่น้อยนะสาเกก็มีจาวตาลรากบัวก็ทำได้ใช่ไหม
ตามตามฤดูกาล ใช่ค่ะ
เปลือกส้มโอหรือที่น่าทึ่ง มะกรูด
ใช่ค่ะมีมะกรูดแล้วก็มีฟัก
อ๋อ
มีเปลือกส้มโอแบบเนี้ยค่ะเชื่อมทุกอย่าง
ครับมะกรูดเนี่ยปกติเราก็จะเอ๊ะต้องส้มต้องอะไรนะต้มยำต้องเป็นเป็นอุปกรณ์ในการทำอะไรที่มันออกรสเนาะนี้เอามาเชื่อมแล้วกลายเป็นขนมหวานได้ด้วยเหมือนกัน
ใช่ ใช่ค่ะ
อ่าแรกเริ่มเดิมทีครับไปรวมกลุ่มกันเนี่ยนะครับคุยยังไงเขาถึงเห็นดีเห็นงามด้วยมารวมกลุ่มมาเป็นพลังที่สำคัญตอนนี้ครับ
อ๋อก็อ่าหนึ่งเลยก็คือว่าวัตถุดิบวัตถุดิบเราเยอะใช่ไหมคะมันมันเยอะมาก
อืมอืม ครับ
อ่าเสร็จแล้วพอพอทำแล้วการตอบรับก็เริ่มดีขึ้นเรื่อยๆช่องการจัดการจัดจำหน่ายของเราก็จะมีอ่าร้านประจำอยู่ที่หน้าร้านอาหาร
อืม
เจ้าปุกปลาเผาสาขาหนึ่งค่ะ
อืมอืม อ่าที่เล่าให้ฟังว่าเขาเห็นแล้วเขาอยากทานเนี่ยนะเราก็เลยอ่าส่งให้เลย
ใช่ค่ะใช่ค่ะ อ่าแล้วแล้วพอเราได้เข้ากลุ่ม
อ่า
OTOP เขาก็พัฒนาเราอ่าให้มี
ครับ
การไปออกบูธขายตามเมืองทองตามศูนย์ราชการ
ครับ อื มเดินสายเปิดตัว
ห้างสรรพใช่ค่ะตามห้างสรรพสินค้าต่างๆก็จะได้อ่า
อืม
ลูกค้าเพิ่มขึ้น
ครับ
แล้วตอนนี้เราก็จะจำหน่ายทางออนไลน์อย่างเงี้ยค่ะ
อาคุณอมพรแรกๆที่ชวนชาวบ้านกันเขาแบบ คับข้องใจไหมมันจะขายได้เหรอมันจะอะไรยังไงเขาเขามีท่าทีอะไรยังไงแบบนี้ไหม
ใช่ค่ะตอนแรกๆเขาก็ว่าแบบว่าเหมือนแบบว่าพอขึ้นเป็นขนมหวานเงี้ยเขาก็ว่า
อืมอืม
อ่ากลัวแบบว่าขายไม่ได้อะไรเงี้ยทางเราก็มีการปรับสูตร
เออเขาก็ทำกันเยอะแยะเนาะทำไมเราจะมาทำใช่ไหม
ใช่ค่ะจากจากเป็นน้ำตาลทรายร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วก็เปลี่ยนมาเป็นน้ำตาลโตนดอะไรเงี้ยคือดีต่อสุขภาพผู้บริโภคค่ะ
อา อา ก็คือหาอัตลักษณ์ของตัวเองอันนี้คืออธิบายให้เขาฟังว่าที่เราทำเนี่ยมันไม่ได้เหมือนกับที่ชาวบ้านเขาทำกันทั่วไปเลยนะมันก็จะมีจุดแตกต่างมีอัตลักษณ์ที่จะขายได้
ค่ะ ค่ะ
อาตอนเริ่มต้นสมาชิกก็ไม่น้อยเหมือนกันใช่ไหมคุณอำพรที่มาเห็นดีเห็นงามด้วยแล้วก็เออพออธิบายปุ๊บแหมมันมันมันแก้ปัญหาได้แล้วมันสร้างรายได้ได้จริง
ค่ะก็ก็มีประมาณเจ็ดแปดคนตอนแรกตอนนี้เกือบสามสิบแล้วค่ะ
ๆอืม โอ้โฮจากจากเริ่มต้นเจ็ดแปดคนนี่ทำให้ดูเป็นตัวอย่างเลยนะว่าเนี่ยต่อเดือนมันทำรายได้ร่วมๆหมื่นเหมือนกันนะ
ใช่ค่ะเจ็ดแปดคนเมื่อก่อนนี้ก็เป็นอ่าเป็น
เออ
คนอายุสูงๆอย่างเงี้ยค่ะแต่ตอนเนี้ยตอนเนี้ยมีทั้งกลางคนแล้วก็มีทั้งเด็กรุ่นใหม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะมี
ครับ อ่า อ่าคือเริ่มเห็นแนวทางแล้วว่าไปได้แน่ๆแต่แต่ชอบตรงนี้เหมือนกันนะคุณอภรคือจากเริ่มต้นก็คือกลุ่มผู้สูงอายุที่อาจจะแบบไม่ได้ทำอะไรละอ่ะงั้นมันเริ่มต้นมีงานทำแล้วมันค่อยๆต่อยอดถ่ายทอดองค์ความรู้กันลงลงมาเรื่อยๆเนาะ
ใช่ค่ะ ใช่
กลุ่มที่ในวัยกลางๆก็จะมาร่วมทำแล้วก็ต่อยอดส่งไปให้กับกลุ่มเยาวชนที่จะเข้ามาแทนที่ในอนาคตได้ด้วยเหมือนกันเนาะเขาเขาเขาเรียนรู้เขาชอบด้วยไหมกลุ่มเยาวชนทั้งหลายแหล่เนี่ยครับ
ใช่ ใช่ค่ะ
อืม
ชอบค่ะ แล้วตอนนี้ทางกลุ่มเราก็เปิดทำเหมือนอ่าเป็นศูนย์เรียนรู้อะค่ะว่าไม่ว่าจะเป็นอ่าเด็กปฐมวัยอะไรเงี้ยสามารถเข้ามาดูงานค่ะตั้งแต่เด็กปฐมวัยถึง
อ่าอ่า ครับ
อ่าของ มหาลัยอะไรอย่างเงี้ยค่ะมาหลายหน่วยงาน
อ่าอ่าอ่าคือเขามาดูงานคือใครอยากเรียนก็มาเรียนเอาไปเลยอาชีพไม่มีหวงไม่มีกักสูตรต่างๆแล้วเอาไปใช้ได้เลย
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
ไม่กลัวเขาว่าจะมาแข่งกับเราหรอครับเขามา <laughs> พอทำเสร็จโอ้ยสินค้าเหมือนกันเลยเต็มไปหมดเลย
โอ้ยินดีค่ะเพราะผลไม้มันเยอะมาก
อ่าอ่าอ่าแล้วคนไทยชอบทำชอบชอบทานขนมหวาน
ค่ะ ค่ะ
เออยิ่งมีเยอะยิ่งทานอร่อยมากเลยนะครับ
ค่ะ
อ่า
ได้ช่วยเกษตรกรไปในตัว
ครับ ครับที่สนใจครับก็คืออ่ะถ้าฟังจากอย่างนี้คือเริ่มต้น เจ็ดแปด คนมันก็ยังไม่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 เยอะมากละก็ทำความเข้าใจแบ่งงงแบ่งงานกันไม่ไม่ยากเท่าไหร่แต่พอขยับมาตอนนี้สามสิบกว่าคนแล้วเนี่ย เราแบ่งกันยังไงครับใครจะเป็นคนเชื่อมใครจะทำอะไรใครจะบรรจุผลิตภัณฑ์ใครจะเป็นคนขายเราแบ่งหน้าที่แบ่งโครงสร้างกันยังไงครับ
อ่าก็จะมีอ่าหนึ่งเป็นเป็นอ่าคนเขาเรียกอะไรเตรียมวัตถุดิบ ก็จะมีการปอกการล้างทำความสะอาดอะไรเงี้ยเป็นเหมือนเป็นแผนกแผนกกันไปอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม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  รับรับตามสมัครใจหรือว่าแบ่งตามความถนัดของแต่ละคน
อ่าตามความถนัดแต่ว่าปกติแล้วอ่ะอ่าจะทำกันได้ทุกตำแหน่งค่ะถ้าคนนี้ค่ะคนนี้ก็จะสามารถทำได้อย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ ครับก็คือภายใต้สูตรที่เราบอกเนี่ยแหละก็เริ่มต้นจากการไปล้างมาปอกผลไม้มาทำเป็นชิ้นมาเชื่อมใส่ปริมาณน้ำตาลอะไรเท่าไหร่ยังไง
ใช่ค่ะ
อันนี้มีลำดับขั้นตอนเลยแต่ยิ่งทำก็ยิ่งเพิ่มประสบการณ์ด้วยเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
อ่าแล้วไปเข้าเป็น OTOP ได้ยังไงครับมันยากไหมหลายๆคนถามมาบอกว่าเอ๊ะสินค้า OTOP นี่เราเห็นในหลายๆจังหวัดเลยนะเราเรารู้ว่ามันคือผลิตภัณฑ์หนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์แต่เราก็เห็นเยอะแยะไปหมดเลยมันเข้ายากไหมหลายๆคนอยากทำทำจะต้องไปทำอะไรยังไงตรงนี้ทำยังไงบ้างครับคุณนำพรครับ
ไม่ไม่ยากเลยค่ะไปที่อำเภอไปที่แผนกอ่าพัฒนาชุมชนนะคะ
อืมอืมอืม
เขาจะให้ความรู้ดีมากเขาก็จะบอกว่าให้เราเตรียมเอกสารที่เป็นของกลุ่มเราถ้าเป็นรายกลุ่มนะคะก็จะมีเอกสารกลุ่มมีใครบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ครับคือทุกจังหวัดก็จะมีกรมการพัฒนาชุมชนของจังหวัดอยู่ แล้วก็มีพัฒนากรพัฒนาชุมชนที่คอยดูแลในแต่ละพื้นที่อยู่
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อ่าคือถึงไม่ไม่ไม่ได้รู้ว่าจะต้องทำอย่างไรกระบวนการจะเป็นอย่างไรปรึกษาได้เลยแล้วพนักงานเขาจะเขาจะมาช่วยเราอย่างนั้นใช่ไหมคุณอภร
ใช่ค่ะเขาก็แนะนำเราแล้วก็เสร็จแล้วก็ส่งเราไปอบรมค่ะ
อ
แต่ก็จะมีต้องการอ่าที่ที่ที่มีทุกวันนี้ก็เพราะว่าเราได้ไปเข้า
ืม ซึ่งเขาชอบด้วยนะ
OTOP อะค่ะ
อ่าอ่า
ความรู้เพิ่มเติมเยอะมาก
ครับแล้วเขาชอบด้วยเขาจะส่งเสริมเลยเพราะมันจะกลายเป็นหน้าตาของแต่ละจังหวัดเลยเนี่ยเหมือนเจ้าปุกเนี่ยนะเจ้าปุกก็อม OTOP ของอยุธยานะ
ค่ะ
เออ <laughs> จุดเด่นครับของเราที่อย่างที่บอกคือขนมหวานเนี่ยทำกันทุกทุกบ้านมีสูตรละแต่จุดเด่นของเราต้องต่างจากที่อื่นๆด้วยเหมือนกันใช่ไหมคุณอำพร
ใช่
ของเจ้าปลูกขนมหวานเราต่างจากของที่อื่นๆทั่วประเทศยังไงบ้างครับ
ค่ะหนึ่งเลยวัตถุดิบอะเราจะเอาในพื้นที่ของเราเป็นเป็นตัวตั้งนะคะเพราะว่า
อืม
พื้นที่ของเราเนี่ยเป็นพื้นที่ลาดลุ่มอ่าพวกเขาเรียกอะไรสารอาหารอะไรเงี้ย
ครับ
จากวัตถุดิบอะมันจะมีเยอะมากค่ะ
อืม
ค่ะ
ก็
แล้ว แล้วเรื่องการน้ำตาลเนี่ย เราก็จะใช้เปลี่ยนจากน้ำตาลทรายมาเป็นน้ำตาลโตนดน้ำตาลอ้อยแบบเนี้ยค่ะ
เป็นน้ำตาลโตนด อืมอืมเป็นน้ำตาลจากธรรมชาติที่มีกลิ่นหอมเฉพาะตัวของเขา
ใช่ ใช่ ใช่ไม่ฟอกสีแบบเนี้ยค่ะ
อืม อีกข้อหนึ่งที่ต้องถามคุณ
แล้วบางบางตัวก็จะเป็นน้ำผึ้งค่ะ
อ่า คุณอมรอีกข้อหนึ่งที่ต้องถามสำหรับกลุ่มคนรักสุขภาพคือพอพูดถึงขนมหวานว่าโอ้ยน้ำตาลสูงเหลือเกินแล้วหลายๆคนหลายๆเจ้าเขาจะมีแบบสูตรลดน้ำตาลของเราต้องมีอย่างนี้ด้วยไหมครับคือลดความหวานลงไปอีกสักหน่อยหนึ่ง <laughs> อะไรอย่างนี้
ก็ก็อย่างที่บอกค่ะก็เราก็เปลี่ยนมาใช้จากน้ำตาลขัดขาวก็เป็นน้ำตาลโตนดอะไรแบบเนี้ยค่ะน้ำตาลอ้อยค่ะ
อ่าอ่า ครับ อ่าคือมีเป็นความหวานจากธรรมชาติมากขึ้นหน่อยถึงจะยังหวานอยู่ก็เถอะ
ค่ะแล้วเรา ใช่ ใช่แล้วแล้วอ่ามันเป็นขนมหวานที่เกิดมาจากผลไม้เราไม่ใส่น้ำตาลเยอะอยู่แล้วเพราะผลไม้อ่าเขามี
ใช่ใช่ อ่า มีน้ำตาลจากตัวมันเอง
ความหวานในตัวของเขาอยู่แล้วในแต่ละละละตัวแบบเนี้ยค่ะ
อ่าหรือถ้าใครชอบความเปรี้ยวก็ไปเลือกผลไม้ที่มีรสเปรี้ยวมะยมเอยมะกรูดเอยมันก็จะมีหรือมะดันอย่างเนี้ย
ใช่ค่ะ
<laughs> เปรี้ยวแน่ๆมะม่วงเนาะอ่า
ใช่ค่ะใช่ ตอนนี้ ตอนนี้กำลังทำกระท้อนอ่ะกระท้อนขายดีมากกระท้อนเชื่อม
อ่าโอ้ยนี่
พอพอพอขึ้นต้นว่าเชื่อมเนี่ยทุกคนคิดว่าอาจจะหวานแต่จริงๆแล้วทางร้านเราทำแบบไม่หวานมากแค่
หยด ครับ อืมอืม ครับ
แค่นำไปเชื่อมให้มันเป็นการถนอมอาหารให้เก็บได้นานแค่นั้นค่ะแต่ว่าความหวานเนี่ยเราน้อยกว่า
อืมอืม ใช่ใช่
น้อยกว่าอ่าเราคิดว่าน้อยกว่ากว่าทุกๆเจ้าแบบนี้ค่ะ
ครับ อ่า
เป็นสูตรของของเราค่ะ
ครับเราใช้น้ำตาลน้อยด้วยเราใช้น้ำตาลธรรมชาติด้วยนะครับแต่ว่าก็ก็ยังสงสัยนะอย่างมะม่วงอย่างเนี้ยเป็นต้นหรือมะดันอย่างเงี้ยมันต้องทำให้กรอบตรงนี้ก็ต้องเป็นเป็นเป็นอะไรนะภูมิปัญญาท้องถิ่นของเราด้วยหรือเปล่าครับคือผมก็แปลกใจนะบางทีเอ๊ะทำไมเขาทำได้ยังไงนะไปเชื่อมเก็บไว้ได้ยังกรอบอยู่เลยเนาะ
ใช่ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะก็ก็ถ้าทางร้านก็จะใช้เป็นการแช่น้ำปูนน้ำปูนแดง
อืม อ๋อ ปูนปูนกินหมากเนี่ยนะ
ทานทานกับหมากสมัยโบราณนะคะ
ปูนกินหมากสีแดงๆเนี่ยนะครับคุณอัมพร
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
โอ้ มันช่วยให้มันกรอบ
ใช่ค่ะ
อ๋อ
จะกรอบเวลาเชื่อมแล้วก็จะไม่เละแล้วก็จะกรอบ
ครับ
อ่า
เออมันคือตัวเดียวกับที่ที่เราจะคุ้นหูก็คือเป็นตัวน้ำปูนใสใช่ไหมคือน้ำปูนแดงมาแล้วก็ทำให้มันตกตะกอนแล้วค่อยแล้วค่อยเอามาใช้กับผลไม้อย่างนี้หรือเปล่าครับ
อ๋อค่ะก็ ไม่แน่ใจอาจจะใช่แต่บางที่เขาก็ใช้ปูนขาวแต่ว่าทางสูตรทางร้านจะเป็นปูนแดง
อืม อืมอืมวันนี้เป็นภูมิปัญญาของแต่ละท้องที่ด้วยเหมือนกันเลยนะครับ
ใช่ค่ะ
อ่ะเมื่อสักครู่คุณอัมพรพูดถึงช่องทางในการจำหน่ายคือแน่นอนเรามีหน้าร้านอย่างที่บอกก็คือพอเราเริ่มทำปุ๊บร้านอาหารก็เอ้ยใช้ได้เหมือนกันลูกค้าอยากทานนะหลังจากทานอาหารคาวแล้วก็เราก็จะมีอยู่บริเวณร้านอาหาร แล้วยังมีจุดขายอื่นๆด้วยไหมครับรวมไปถึงช่องทางออนไลน์อื่นๆด้วยไหมครับ
ใช่อ่าก็ปกติแล้วก็จะมีเปิดเปิดสาขาที่เราขายเป็นเจ้าปุกปลาเผาสาขาหนึ่งนะคะ
อืมอืม
ร้านเรา อ่า เราจะอยู่ตรงเนี้ยประจำเลยเสร็จแล้วสาขาสองสาขาสามแบบเนี้ย
อืม
ก็จะมีสินค้าเราไปจัดจำหน่ายเสร็จแล้วก็จะมีตามแหล่งท่องเที่ยวทั่วไปแต่ว่าส่วนมากอ่าบางที่เขาก็จะเอาขนมเราเนี่ยไปติดแบรนด์ ของลูกค้าเองเราไม่ห่วงแบบเนี้ยค่ะ
อ๋อเหมือน เหมือน โอ อี เอ็ม คือเอาของเราไปแล้วไปติดยี่ห้อเขาอย่างนี้ก็มี
ค่ะค่ะเยอะเยอะเป็นจำนวนมากก็ก็เยอะเหมือนกันค่ะ
<laughs> แปลว่ากำลังผลิตต่อวันเราก็ต้องผลิตเยอะเหมือนกันนะแม่แม่พ่อพ่อทั้งหลายแหล่ป้าป้าทั้งหลายแหล่ที่อยู่ร่วมกันก็ต้องขยับเพิ่ม
เยอะค่ะ
ปริมาณในในแต่ละวันให้เพิ่มมากขึ้นด้วยเหมือนกันเนาะเพราะว่าผู้บริโภคก็แหม มากขึ้นเนาะ
ค่ะ
อืมกำลังผลิตต่อวันของเราก็พอสมควรใช่ไหมคุณอัมพร
ค่ะเพราะว่าเราทำหลายตัวหลายอย่างเนี้ยแบบแบบเนี้ย
อืมครับอ่ะแล้วก็มีสาขาของเราเองหลายสาขามีทั้งคนที่รับของเราไปไปติดยี่ห้อของเขาคล้ายๆเป็น โอ อี เอ็ม แล้วก็ช่องทางออนไลน์ด้วยใช่ไหมคุณอัมพร
ใช่ค่ะ
อ่าช่องทางออนไลน์เราเราติดต่อทางไหนอย่างไรครับอย่างผมอยู่กรุงเทพเนี่ยผมไม่ได้ไปอยุธยาไม่ได้ไปซื้อถึงที่ผมจะสั่งได้ทางช่องทางไหนอย่างไรดีครับ
อ๋อถ้าถ้าเกิดเป็นเบอร์โทรศัพท์ก็จะเป็นศูนย์แปดเก้าเก้าศูนย์สามเจ็ดแปดแปดสอง
อ่าอันนี้เบอร์โทรศัพท์สายตรง
ค่ะหรือ ค่ะหรือติดต่อทางไลน์ก็เพิ่มเพื่อนทางเบอร์โทรศัพท์เบอร์นี้ได้เลย
ครับ อ๋อเบอร์โทรศัพท์นี้เป็นไลน์ด้วย
ใช่ค่ะแล้ว
อืม
แล้วก็ถ้าเป็น Facebook ก็จะเป็น อ่ามะตูมเชื่อมทศกัณฐ์อร่อยสิบทิศ
ครับอันนี้คือ
แฟนเพจนะคะค่ะ
หน้าเพจ เดี๋ยวนะผมเข้ามา
แล้วถ้าเกิดว่าใน Shopee
อ่าอ่า
ค่ะใน Shopee จะเป็นอ่าเป็น A M P O R N ตัวเล็กนะคะ
อือหือ
หกสี่สี่ศูนย์ค่ะอันนี้คือชื่อร้านค้าลองเข้าไปดูค่ะ
อ๋อก็คือใช้ชื่อคุณอัมพรเลยแต่เป็นอัมพรหกสี่สี่ศูนย์
ค่ะ ค่ะ
อันนี้ Shopee นี่ผมเข้ามาอยู่ในหน้าเพจแล้วคุณอัมพร
ค่ะ
มะตูมเชื่อมทศกัณฐ์อร่อยสิบทิศเจ้าปลุกขนมหวานแปลว่ามะตูมนี่ signature ของเราเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
<laughs> แล้วทำไมต้องทศกัณฐ์อร่อยสิบทิศครับ
<laughs> พอดีพอดีอ่าลูกชายชอบทศกัณฐ์
โอ้โห
ตอนนั้นตอนนั้นตั้งชื่อเพจพอดีเขาก็เลยก็เลยเอาเอาเป็นทศกัณฐ์